สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกนะคะ ลัคนาพิจิกอ้างอิงฟังเป็นแนวทางได้เลยค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาดูดวงความรักคนโสดนะคะ ของคนที่ เขาเรียกว่าหัวใจยังโสด หรือกำลังมีการคุยคือยังไงก็ตามสถานะโสดเนี่ย ยินดีต้อนรับคนโสดราศีพิจิก ลัคนาพิจิก ไม่ว่าคุณจะเป็นความสัมพันธ์ชายรักชายหญิงรักหญิงหรือชายหญิงนะคะ คลิปนี้อาจารย์วาสนาจะนำพาในเรื่องของการพยากรณ์เหตุการณ์ 3 เหตุการณ์ หรือ 3 เกณฑ์ที่จะมีเกณฑ์เกิดขึ้นในดวงชะตาความรัก มีรูปแบบแบบไหนที่อาจจะเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิกในช่วงของเดือนมีนาคมค่ะ พุทธศักราช 2566 นี้ เป็นดวงความรักคนโสดรายเดือนนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นนะคะ คนที่เข้ามาใหม่อาจจะงงๆนิดนึงนะคะ คืออย่างนี้ค่ะ อาจารย์วาสนานะคะ จะพยากรณ์ออกเป็นเกณฑ์ที่ 1 เกณฑ์ที่ 2 และเกณฑ์ที่ 3 เพราะอะไร เพราะว่าชาวราศีพิจิกเนี่ยยังมีฐานดวงคู่ดวงสัมพันธ์เนี่ยแตกต่างกันโอ้ยเยอะแยะมากมายค่ะ ราศีเดียวกันไม่จำเป็นต้องพบเจอความรักเหมือนกัน ดังนั้นอาจารย์จึงหยิบยกมาแค่ 3 เกณฑ์เท่านั้น ซึ่งบางคนตรง 1 เกณฑ์ โอ้โห ก็ยังมีการเข้าใจตัวเอง บางคนตรง 3 เกณฑ์ ก็จะมีหัวใจที่เขาเรียกว่าบทจะมีคนมาจีบก็มาจีบเยอะแยะเลย บทจะแบบเข้าใจตัวเองหรือบทจะสับสนในความรักมันก็จะเกิดขึ้น ลองฟังเป็นแนวทางดูนะคะ ว่าทั้ง 3 เกณฑ์นี้อาจจะเป็นคุณก็ได้ หรือ อาจจะตรงทั้งคลิปหรือว่าตรงบางช่วงบางตอนนะคะ หรืออาจจะไม่ตรงก็ไม่ต้องกังวล เพราะว่ามันอาจจะเป็นเรื่องราวของความรักที่คุณเจอรูปแบบอื่นค่ะ ก่อนอื่นนะคะไพ่ที่น้องๆเห็นนะคะ เราจะเปิดด้วยการใช้ ทาโร่แล้วก็ Oracle นะคะ 3 กองผสมผสานในเรื่องของดวงความรัก ยินดีต้อนรับค่ะ เข้าสู่โลกแห่งความเชื่อ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของอาจารย์วาสนา Amazing Tarot นะคะ ยินดีต้อนรับสู่ Facebook ด้วยนะคะ Facebook ของอาจารย์ก็คือ Facebook ครูวาดดูดวง24มิติจันทร์นะคะ ก่อนอื่นค่ะ เราไป นับเริ่มกันในเรื่องของ เกณฑ์ที่ 1 ก่อน เกณฑ์ที่ 1 ของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกฟังนะ ใครเป็นแบบนี้มั่งเอ่ย ความรักของชาวราศีพิจิกจริงๆแล้วตัวคุณเนี่ยมันเขาเรียกว่ามันแบ่งเวลาแทบจะไม่ได้อยู่แล้ว คือบางทีคุณก็เหงาแหละ เพราะว่า คุณก็อยากมีความรักแต่ในเวลาเดียวกันเนี่ยนะคะ ชาวราศีพิจิกเนี่ยเข้าเกณฑ์ที่ 1 ลักษณะคือ ยุ่ง มีงานยุ่ง มีกิจกรรมทำอะไรนู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดเลย ถามว่าอยากมีความรักมันอยากมีเป็นพักๆอ่ะ มันไม่ได้แบบว่าอยากมีตลอดเวลา เพราะลำพังตัวเองเนี่ย โอ้โห เวลาจะไปเที่ยวยังหาไม่ค่อยได้ ยังลางานไม่ค่อยได้ เวลาจะทำอะไรที่มันเป็นเป้าหมายในชีวิตที่เราอยากทำยังทำไม่ได้เลย ว่าจะไปเรียนนู่นเรียนนี่เสริม เรียนวาดรูป เรียนหัตถกรรม หรือว่าจะไปเรียนในเรื่องอะไร ยังหาเวลาจากการทำงานไม่ได้เลย จะไปฟิตเนสยังหาเวลาไม่ได้เลย นั่นหมายความว่าดวงของคุณน่ะ ต้องจัดสรรในเรื่องของเวลา เหงาเป็นบางช่วง อยากมีแฟน แต่ก็ไม่ใช่ทุกวันจะต้องโหยหาความรัก คุณกำลังวุ่นวายกับงานค่ะ กำลังมีเป้าหมายในชีวิต กำลังจะทำยังไงให้ชีวิตมันมีความมั่นคงในเรื่องการงาน การเงินนะคะ แล้วคุณก็เป็นคนที่ มีเหตุมีผล เป็นคนที่ชัดเจน ดังนั้นใครที่เข้ามาหาคุณในช่วงของเดือนมีนา ถ้าคุณเป็นคนลักษณะนี้บอกเลยว่า ถ้าไม่ถูกใจจะไม่เก็บไว้คุยแก้เหงา เพราะคุณไม่ได้พิลี้พิไลขนาดนั้นนะคะ คุณไม่ได้โหยหาหรือว่าโอ๊ยฉันเหงาฉันต้องคุยไม่ใช่ ถ้าเขามาจีบคุณ แล้วคุณรู้สึกว่าไม่ใช่ คุณก็จะบอกปฏิเสธด้วยมิตรภาพที่ดี เราเป็นเพื่อนกันเถอะ เราเป็นพี่น้องกันเถอะ เพราะว่าใจของคุณตอนนี้นะคะ เหงา แต่คุณยังไม่เข้าใจคำว่าเหงาของคุณเนี่ย คือต้องการความรักหรือต้องการเวลา ที่จะทำอะไรที่มันเป็นความสุขกิจกรรมส่วนตัว หรือโลกส่วนตัวของคุณที่อยากอยู่เงียบๆ คุณก็เลยรู้สึกว่าฉันเหงาเรื่องอะไรกันแน่ ดังนั้นนะคะ ส่วนใหญ่คนเข้ามาในเดือนนี้ จิตใจคุณก็จะเป็นแบบเป็นเพื่อนเถอะ เป็นพี่น้องเถอะ คุยได้นะ แต่ก็อย่าเกินเลยเลย เพราะว่า เราว่าเราสองคนไม่เหมาะ เนี่ย คุณจะชัดเจนเลย เพื่อที่ไม่ให้เขาต้องมาเสียเวลา และเพื่อไม่ให้คุณต้องกระอ่วนใจด้วย ดังนั้นคุณเป็นคนที่น่ารักตรงที่ว่าพูดตรงๆ ชอบก็บอกว่าชอบ ถ้าไม่ชอบก็บอกไม่ชอบ คุณมีเหตุมีผลชัดเจน คุณไม่ใช้ความรู้สึกของความเหงาเนี่ย มาเป็นตัวเรียกคนรัก แต่คุณมองว่าทุกอย่างต้องเหมาะสม ทุกอย่างต้องเหมาะเจาะ และทุกอย่างจะต้องเป็นอะไรที่แบบว่า ไม่ใช่แบบต่างคนต่างมาให้เราช่วยเหลือตลอดเวลาทุกอย่างมันต้องสมเหตุสมผล ทีนี้ในเวลาเนี้ยคุณก็จะ เขาเรียกว่า ถ้ายังไม่มีความรัก ถ้ายังไม่มีใครเข้ามา คุณจะเน้นการขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่ไหนที่เขาบอกขอพรความรักแล้วดี ไปขอดีกว่า จะได้มาทีเดียวให้มันจบๆ แล้วก็มาแล้วใช่เลย ขอจากเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาว่าขอแล้วสำเร็จไปดีกว่า คุณก็จะเลือกที่จะไปในช่วงนี้ เพราะว่าอะไร คุณต้องการคนที่ ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่เล่นการพนัน เป็นคนรักเดียวใจเดียวตั้งใจทำมาหากิน คือคุณจะบอกสเปคให้กับเทพเทวาให้รู้ไปเลย แล้วจัดสรรมาให้คุณเลย เพราะคุณไม่อยากลองผิดลองถูก น่ะเขาเรียกว่า ในการขอเทพ แต่การขอเทพของคุณก็ไม่ใช่ว่าต้องเดี๋ยวนี้นะ คุณบอกก็จัดสรรมาให้ดีแล้วเอาให้สุดไปเลย จะได้ครบแล้ว เป็นเรื่องเป็นราวไปเลย ดังนั้นคุณก็จะไม่เร่งรัดก็ปล่อยชิวๆคุณก็เป็นคนที่ชัดเจนว่าไปขอไว้ก่อน มาเมื่อไหร่เมื่อนั้นไม่รีบไม่เร่งร้อน แล้วก็ขอดีๆมาเลย นี่คือก็อาจจะเป็นสิ่งที่กับขอเทพเทวาเอาไว้ คือคุณไม่ได้รีบร้อนไง คุณต้องการให้มันตรงคุณสมบัติที่คุณแบบอยากได้ไง ก็ไปขอซะเลยแล้วกัน เผื่อว่าคนที่มาเนี่ยจะได้ไม่ต้องมานั่งปฏิเสธกัน เข้ามาแล้วก็ได้คบกันไปเลย นี่คือสิ่งที่ดวงคุณจะเป็น ลักษณะของคุณที่จะเป็น และเหตุการณ์ที่จะนำพาให้คุณไปขอความรักก็จะเกิดขึ้นโดยที่คุณไม่ได้รีบร้อน แต่คุณไปขอเพื่อที่จะได้คุณสมบัติที่ดี จะได้ไม่ต้องคบบ่อย คบแล้วเลิก คบแล้วเลิก คุณเบื่อ แค่นั้นเองนะคะ นี่คือเกณฑ์ที่1 ใช่คุณหรือเปล่าคะ ถ้าไม่ใช่ ไปฟังเกณฑ์ที่2ของอาจารย์กันต่อนะ เกณฑ์ที่2ค่ะ จะเป็นเกณฑ์ของ คือต้องบอกว่ารอบนี้ดูจากภาพรวมทั้ง3เกณฑ์เนี่ยรอบนี้ราศีพิจิกเป็นคนที่ ไม่ได้โหยหาความรักแบบโอ้โหร้อนแรงต้องได้ต้องมีเขาต้องกลับอะไรมันไม่ได้ขนาดนั้นนะคะโดยภาพรวมราศีพิจิกไม่ว่าจะเกณฑ์ไหนค่อนข้างชัดเจนในความรู้สึกของตัวเองคือรักตัวเองอะถ้าตัวเองทุกข์ก็จะไม่ทนอะไรแบบเนี้ยนะคะดังนั้นพอเกณฑ์ที่2เนี่ยราศีพิจิกก็ยังมองว่าจะทำอะไรให้ฉันร่ำรวยทำอาชีพเสริมอะไรดีทำอะไรให้มันมีเงินมีงานดีๆถ้าอยากได้คู่ก็อยากได้คู่ที่แบบว่ามาสนับสนุนทั้งดวงการเงินและดวงการงานถ้าเป็นชาวต่างชาติก็ไม่เกี่ยงไม่ติดชาวต่างชาติก็ได้อายุต่างกันก็ได้อายุน้อยกว่าก็ได้แต่ขอหน้าที่การงานขอความรู้ความสามารถและขอการเงินที่เสถียรหน่อยที่ดีๆหน่อยนะคะเพราะคุณกำลังต้องการพัฒนาตัวเองแล้วคุณก็พยายามแบบ คืออยากได้ใครสักคนน่ะที่มาคุยกันรู้เรื่องได้ทำธุรกิจร่วมกันได้มาเกื้อกูลกันได้มาช่วยเหลือกันคุณจึงไม่ติดว่าจะอายุมากกว่าหรือน้อยกว่าขอแค่ มีตังค์ มีอนาคตมีมุมมองที่ดีมีการชัดเจนในเรื่องของความเป็นคู่ครองคุณปรารถนาสิ่งนี้ เพราะว่าคุณอยากจะได้ความรักที่มันแบบคบกันยาวๆให้มันตลอดรอดฝั่งอ่ะมีปัญหามีอุปสรรคอะไรด้วยความที่เราเหมือนกันมันจะได้แก้ไขกันง่ายแล้วเราคุยกันถูกคอไม่ต้องตรงกันข้ามกันมากคุณชอบคนที่มีความรู้ความเขาเรียกว่ามีใจอยากคิดทำอะไรเหมือนกันยกตัวอย่างเช่นคุณอาจจะเป็นคนไทยเขาอาจเป็นชาวต่างชาติแต่สิ่งหนึ่งที่คิดเหมือนกันคืออยากทำธุรกิจเล็กๆอุ๊ยคุณก็ชอบเขาก็ชอบนี่มันคุยกันถูกคอเรื่องงานหรือ คุณเป็นคนไทยแล้วคุณได้คุยกับคนจีน แล้วคุณก็รู้สึกว่าโอ้โหคนจีนคนนี้เขาบอกสนใจไอ้นี่ไหมธุรกิจนู่นเอ๊ะแล้วอยากย้ายมาอยู่ประเทศเขาไหมเอ๊ะมันเป็นความต้องการของคุณอยู่แล้วว่า ถ้าไปแล้วลู่ทางมาดีก็คือดีคือคุณมองความรักเนี่ยในเกณฑ์ที่2เนี่ยมาสนับสนุนพาคุณเปลี่ยน จากวิถีชีวิตวงโคจรเดิมๆให้คุณได้พบเจออะไรที่มันดีๆมันสวยงามให้คุณไปอยู่เมืองนอกก็ได้ให้คุณแต่งงานทำงานทำธุรกิจร่วมกันก็ได้หรือทำอะไรก็ตามที่เขาสามารถมาสนับสนุนในเรื่องของความฝันหรือคุณมีศักยภาพเขามองเห็นความสามารถเขาลงทุนเงิน คุณลงทุนความรู้ เป็นอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าสลับสับเปลี่ยนกันอย่างเงี้ย คือคุณไม่ได้มองความรักต้องเทิดทูนแบบ โอ้โหต้องความรักเหนือสิ่งอื่นใด เขาไม่มีไม่เป็นไรเรามีก็ช่วยๆก็คือไม่ใช่คุณมองว่าเขาต้องมีดีแล้วคุณก็มีดีแล้วความมีดีทั้งคู่น่ะมันมาเจอกันมันก็เลยเป็นอะไรที่แบบโอ้มันสะใจศิวิไลมีความสุขนั่นหมายความว่า ดวงเข้าเกณฑ์ที่2คุณมีเกณฑ์พบเจอความรักค่ะแต่เป็นความรักชาวต่างชาติต่างภาษามีต่างที่ต่างที่มาหรือเป็นลูกครึ่งนะคะหรือเป็นคนที่อายุมากกว่านะคะหรือเป็นชาวต่างชาติไม่ว่าจะเป็นยุโรปเอเชียได้หมดไม่ติดขอให้เข้ามาในชีวิตของคุณและทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นด้านการเงินเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นด้านการงานและ มั่นอกมั่นใจที่จะใช้ชีวิตร่วมกัน คือคุณมองแบบนี้เลยดังนั้นถามว่ามีเข้ามาไหมยินดีด้วยเกณฑ์ที่2คุณได้พบเจอความรักค่ะและเป็นความรักทางออนไลน์ที่มาจากชาวต่างชาติต่างภาษาหรือเป็นความรักที่ทางไกลมีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องแต่มาสนับสนุนเกื้อกูลการคุยกันรู้เรื่องก็จะเป็นความรักทางไกล ความรักต่างประเทศความรักชาวต่างชาติความรักที่มีอายุห่างกันอันนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณแล้วถามว่าสมหวังและดีไหมดีดีมากๆด้วยเข้ามาสนับสนุนทั้งการเงินเข้ามาสนับสนุนทั้งองค์ความรู้ความการงานความรู้ความสามารถและเป็นความรักที่ลงตัวและเป็นความรักที่สามารถผ่านพ้นในเรื่องของอุปสรรคเวลาที่เราคบกันได้อย่างดีดังนั้นเกณฑ์ที่2มีเกณฑ์สมหวังในความรักค่ะดีไม่ดีเกณฑ์เนี้ยน่ากำลังจะคบอยู่หรือคุยกันอยู่ด้วยแล้วมันจะ ไปสู่จุดที่ว่าเดือนนี้มันทำให้คุณมีความสุขมากๆมีอะไรที่ลงตัวมีสิ่งอะไรที่ทำร่วมกันมีคำมั่นสัญญาที่เกิดขึ้นนี่คือเกณฑ์ที่2ที่จะเกิดขึ้นกับดวงของคุณค่ะเกณฑ์ใดเกณฑ์หนึ่งนะคะอ่ะอาจารย์ครับเกณฑ์ที่1ไม่ตรงเลยเกณฑ์ที่2ก็ไม่ตรงหนูเลยค่ะไม่เป็นไรอย่างที่อาจารย์วาสนา Amazing บอกนะคะคนเราอะค่ะมันมีในเรื่องของวันเดือนปีเกิดและอาจารย์ไม่ได้นำมาคำนวณอาจารย์พูดเป็นภาพองค์รวมของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกดังนั้นดวงของคุณก็จะมีฐานในการเจอเนื้อคู่แตกต่างกันออกไป นะคะดังนั้นอาจารย์หยิบยกมาแค่3เกณฑ์คุณอาจจะไปเจอรูปแบบอื่นก็ได้อ่ะมาฟังเกณฑ์ที่3ต่อเนาะยังมีเกณฑ์ให้ลุ้นอีก1เกณฑ์นะคะใช่คุณหรือเปล่าคะ เกณฑ์นี้ ชัดเลย คุณ เขาเรียกว่า ราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกคนใดคนหนึ่งเนี่ยที่อยู่ในราศีเนี้ยนะ เขาเรียกว่าเพิ่งอกหักเพิ่งผิดหวัง เพิ่งถูกความรักพังทลายลงไปหรือคนรักไม่ใส่ใจหรือมีเหตุให้ต้องความรักมันเจออุปสรรคจนไปกันไม่ได้ก็คือความรักมันจบไปนั่นเองคุณก็เลยมีในเรื่องของความรู้สึกนี้อย่างค้างคาคาราคาซังแต่คุณไม่ได้แบบว่า วิงวอนอ้อนวอนให้ความรักกลับคืนมานะจบคือจบแหละเห็นไหมมีความเด็ดขาด จบคือจบแหละแต่คุณรู้สึกว่าคุณจะเปลี่ยนมุมมองความรักไปอย่างหน้ามือเป็นหลังมือเลย ถ้าคุณเข้าเกณฑ์ที่3คุณจะมองความรักว่าฉันไม่เอาละเด็กน้อย ฉันไม่เอาละรุ่นราวคราวเดียวกันฉันไม่เอาฉันขอความรักที่ มีความเป็นผู้ใหญ่สูง มีความเป็นผู้นำสูงและอายุเยอะไปเลยฉันไม่ติด เพราะว่าอะไรมีแฟนรุ่นเดียวกันก็ไปไม่รอด มีแฟนเด็กรุ่นน้องก็กระท่อนกระแท่นนะคะ หรืออาจจะกลายเป็นว่าคบซ้อนอะไรกันไปอีก ดังนั้นตอนนี้คุณมองความรักเปลี่ยนว่าฉันจากนี้ไปความรัก ต้องมาด้วยความพร้อมของคนคนนั้น อายุก็ไม่เกี่ยง อายุมากไว้ก่อนสิดี มีหน้าที่การงานที่ดีพร้อม support พร้อมเปย์เราทุกรูปแบบ ทุกคนมีสิทธิ์คิดมีสิทธิ์ต้องการนะคะ อย่ามองว่าคนอื่นคิดแบบนี้แล้วมันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง ทุกคนมีสิทธิ์รักตัวเอง ในเมื่อเราเลือกได้จงกำหนดขอบเขตว่าเราต้องการคนแบบไหนนะคะ มันก็ช่วยทำให้คุณได้มีเรื่องของความรักและได้ชัดเจนในเรื่องของความรัก อย่างที่บอกค่ะ ต้องเปย์หนัก ต้องใจถึงใจสปอร์ต มีความเป็นผู้นำสูง คุณจึงชอบคนที่ตอนนี้ขอให้เป็นอายุเยอะแล้วเราดูแบบว่า โอ๊ย เป็นน้องเนาะ เป็นน้องนะ เป็นผู้หญิงตัวเล็กบอบบาง หรือถ้าคุณเป็นสุภาพบุรุษก็คือแบบว่าได้ สาวใหญ่ ใจสปอร์ตดูแลประดุจลูกเลยอะไรแบบนี้ค่ะ คุณชอบแบบนี้นะคะ และเขาคนนั้นน่ะ คุณไม่ คือเขาคนนั้นไม่ต้องงงแงงมาก คุณไม่ชอบความรักที่แบบนี้แล้ว คุณชอบความรักที่แบบเป็นผู้ใหญ่ มีความคิดเป็นผู้นำ มีเหตุมีผล พูดจบแล้วรู้เรื่องนะคะ แล้วคุณชอบความใจดี ชอบความเมตตา ชอบการดูแลเอาใจใส่ คุณต้องการความรักแบบนี้ และถามว่ามีเกณฑ์เข้ามาไหม ยินดีด้วย Ten of Cups เกิดแบบนี้ คุณมีเกณฑ์ความรักเข้ามาค่ะ เป็นเกณฑ์ความรักของ คนสูงวัยกับตัวคุณทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับคุณชอบแบบสูงวัยขนาดไหน แต่น่าจะสูงวัยนะคะ เขาจะมาพร้อมทั้งการเงินที่มั่นคง การงานที่ดี พร้อมที่จะดูแล พร้อมที่จะให้คุณในสิ่งที่คุณต้องการได้ ทีนี้ทุกคนก็บอก อุ๊ย รักนี้มันเป็นรักแบบซ้อนหรือเปล่า รักแบบ ลับๆไหม มันไม่ใช่หรอกค่ะ เพราะว่า คุณน่ะ เขาเรียกว่าคุณผิดหวังในความรักมาเยอะ แต่คุณก็ยังอยากมีความรัก แต่คุณต้องการเลือกให้ความรักนั้นน่ะเต็มที่กับคุณ เพราะว่าคุณจากประสบการณ์ความรักที่ผ่านมา มันเจอมาว่ามันไม่ค่อย complete สักเท่าไหร่ ดังนั้นคุณจึงปรารถนาความรักที่อายุเยอะได้ มีความใจดีใจ มีความเป็นผู้ใหญ่สูงๆ มีช่วง ช่องว่างเยอะๆ ที่ทำให้คุณน่ะเป็นสายออดอ้อน คุณชอบแบบนี้ เพราะฉะนั้นคุณก็ชอบความเป็นตัวจริงอยู่แล้ว จริงๆว่าชาวราศีพิจิกกับลัคนาพิจิกอ่ะชอบความเป็นตัวจริง ชอบ เขาเรียกว่าค่อนข้าง มีอีโก้พอสมควรด้านของความรัก แต่ว่าถ้าคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่คนใดคนหนึ่งนะคะ ราศีพิจิกไม่ได้เหมารวมกำลังอยู่ในตำแหน่งของการคบซ้อนหรือการแอบคบ ทั้งๆที่รู้ว่าเขามีคู่ครองแล้ว นั่นหมายความว่า คุณไม่ได้มองที่ความรัก คุณมองที่การ offer คุณมองที่การให้ คุณมองที่เขาเปย์ อันนี้ไม่ใช่รักนะ เพราะว่าถ้าตามดวงเนี่ย พื้นฐานดวงความรักเลยเนี่ยเป็นดวงของ ความเป็นผู้นำ การขีดเส้นใต้ในการเลือกคู่ สิ่งหนึ่งที่ชาวราศีพิจิกเป็นในเดือนนี้นะคะ มีนาก็คือ ความชัดเจนในด้านของความรัก ดังนั้นจะไม่ยอมเป็นรองใครแน่นอน นอกเสียจาก คุณก็มีคนของคุณ และเขาก็มีส่วนได้ส่วนเสียข้อแลกเปลี่ยนอันเนี้ย เป็นการควบคุมเกมด้วยคุณ ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะอ่ะฝากไว้ค่ะ ใครแชร์คลิปนี้เป็นวิทยาทานเป็นค่าครู อาจารย์ปรารถนาให้คนที่มีรักประสบความสำเร็จนะคะสำหรับการแชร์นี้เอาไปเลยองค์เพียงนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ